ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ เนื่องจากว่าวันก่อนนี้ได้เห็นคลิปที่เพื่อนๆส่งมา เป็นคลิปนี้นะฮะ ครับจะเห็นได้ว่า BMGS มันคว่ำนะ ล้อซีลวนนี่ขาดหมดเลยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรทำไมเขาถึงขี่คว่ำเขาอุบัติเหตุ มีใครตัดหน้าหรือเปล่าหรือว่า เขาขี่ไม่เก่งหรือเปล่าจริงไม่ใช่นะ เคสนี้เคยเกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้ว นะครับ รถ BMGS นะฮะ อุบัติเหตุเลย นะครับคือ เขาไป service ผ้าเบรกหรือว่าเพอร์บิทปั๊มเบรคหลังมา แล้วร้านเนี่ยเขายึดน็อตให้ไม่ดีนะ ไม่รู้ว่า ไม่ได้ไขทอร์คหรือว่า ไม่ได้ใส่น้ำยากันคายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือมันหลวมนะครับพอมันเบรกปุ๊บเนี่ยอย่างสมมติว่าน็อตตัวหน้ามีปัญหาใช่ไหม พอมันหลุด เบรกปุ๊บเนี่ยมันก็ยังพอไปได้แต่ถ้าเกิดว่าน็อตหลังๆ ใส่ไม่มันหลุดนะครับ มันหลุดพอเบรกปุ๊บเนี่ยมันจะฟาดขึ้นล้อนะครับฟาดขึ้นล้อพอมันขัดกับล้อคราวนี้ ความบรรลัยมันจะเกิดเลยนะฮะ รถจะล็อกเลยตีลังกานะครับซี่ลงซี่ลวด ขาดตามมานะครับ เป็นเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น รุ่นเจมบอนก็แล้วแต่ 1200C นะครับยิ่งพวกนี้วงล้อเนี่ยมีขนาดเล็กนะคาลิเปอร์กับตัว ขอบด้านในของวงล้อเนี่ยนิดเดียวเลยนะฮะ ถ้ายึดน็อตไม่แน่นนะครับยึดน็อตคาลิเปอร์เบรกไม่แน่นนะตัวไหนตัวหนึ่งนะครับบอกเลยว่า อุบัติเหตุร้ายแรงตามมาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า คุณจะออกทริปหรือว่าคุณจะไปไหนนะครับ ก็ควรที่จะลองเช็คดูตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ลองใช้หกเหลี่ยมนะลองไขดูนะครับ เช็คดูว่าตึงๆไหมนะ มีประแจทอร์คก็ ลองไขดูนะครับ ตามค่าของรถรุ่นนั้นๆนะครับ วันนี้ก็ค่ากลางๆก็อยู่ประมาณ25 ถึง 40 นิวตันนะก็แล้วแต่รุ่นนะครับแล้วแต่รุ่น บางรุ่นนี่น็อตเล็กๆนะครับ อย่างดูคาติอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ใช้ค่าไขอะไรขนาดนั้น นะครับแต่อย่าง BM เนี่ยน็อตเขาเป็น ขนาดใหญ่นะครับ ค่าการไขเขาก็จะสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากเตือนนะครับ เตือนเพื่อนๆที่ขี่รถตระกูล BM ตัว GS หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นระบบเบรกแบบนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งจะเป็น ฮาร์เลย์นะรถ คาลิปเปอร์เบรก คือถ้ามันยึดไม่แน่นอ่ะมันก็อุบัติเหตุน่ากลัวนะครับ อันนี้เราเห็นมาจากคลิปของ BM นะครับ คราวที่แล้วผมก็ทำคลิปหนึ่งนะที่ รถ ไฮเปอร์นะครับ Hypermotard อยู่ๆล้อหลุดนะ เฉยเลยนะครับก็น่าจะเกิดจากการ ไข ไม่แน่นนะครับของตัว Knot Center Lock นะครับ ขออนุญาตตัดภาพมานะครับ น็อตของ Hypermotard นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ Center Lock นะ ล็อกดุมตรงกลางด้วย น็อตขนาดใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้ ล็อกเสร็จแล้วก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับ คาลิปเปอร์เบรกก็มีความอันตรายนะครับถ้าเกิดว่าคุณใส่ไม่เรียบร้อยนะครับ ใส่ไม่เรียบร้อยมันก็จะ หลุดแล้วมันก็จะไปขัดล้อได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา service นะครับ เราก็ต้อง ตรวจสอบให้ดีนะครับ ถึงเข้าร้านหรือเข้าศูนย์บริการก็ต้อง จับดูหน่อยนะครับ เพราะว่ารถเราขี่นะฮะชีวิตเราเองนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการขับขี่รถให้ปลอดภัยแล้วก็ต้องตรวจเช็คนะครับ อันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ขี่นะรถทรงสปอร์ตขี่เมื่อย <laughs> คงพอมีอายุแล้วก็รู้สึกแบบเริ่มตะคริวขึ้นต้นขาทุกครั้งที่ขี่นะ เพราะว่ามันก็ ย่องอขาอยู่พอสมควรนะครับ ก็ต้องเอามาชาร์จแบตบ้างวอร์มเครื่องบ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ